จะมานั่งพูดคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเอาละครับ โอ้เป็นยังไงเดี๋ยวพระเอกนางเอกในเวอร์ชันไทยของเราเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเห็นโอ้โหเมื่อกี้
เหมือนมากๆครับเหมือนในหนังเป๊ะเลยครับ
เอฟเฟกต์ เหมือนเนาะ
เหมือนในหนังเลยเหรอครับ
นางเอกโดนชิงตัวพระเอกบุกเข้ามาอย่างลึกลับ
ผมว่าต้องสร้างเป็นฉบับไทยแล้วนะครับท่าน
คือ ผมจะบอกว่าตอนที่มาถึงใช่ไหมครับน้องนางเอกเขาหน้าเหมือนแพทมากเลยครับ
อ่ะฮะ นั่นน่ะสิ
ใช่เป๊ะเลย
โอ้โห
แต่พอดูพระเอกแล้ว
ไม่ ใครว่าเจมส์หล่อกว่ากรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว
นี่พระเอกครับเมื่อกี้นี่ ขอบคุณครับผม
เอาเป็นว่าอันนู้นเนี่ยฝั่งเมืองนอกเขาก็หล่อเท่ไปของเราก็หล่อแบบไทยๆเท่ๆเหมือนกันนะครับถามท่านผู้บริหารดีกว่านะครับว่าทำไมแบบWarner Brothers เนี่ยถึงได้หยิบเส้นเรื่องแล้วเค้าโครงเรื่องนี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับท่าน
คือ Wachowski Brother ก็ต้องยอมรับว่าเขาสร้างประวัติศาสตร์เรื่อง The Matrix คู่กับ
อ่าฮะ
Warner มา
ครับผม
Warner ก็พยายามจีบเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะมีผลงานชุดใหม่ไหมซึ่งจริงโครงเรื่องนี้เขาเขียนไว้นานมากแล้ว
อ่าฮะ ซึ่ง
แต่เขามองว่ามันจะทำยังไงให้มันเหมาะสมก็ใช้เวลาพัฒนาพอสมควรหลายปีเลยครับ
ครับผมกว่าจะได้ออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ครับ
คือกว่าจะฟันธงแล้วแบบเฮ้ยมาเริ่มสร้างกัน
ถูกต้อง
โอ้โหนะครับแล้วทำไมความพิเศษคือต้องมาลงเอยที่พระเอกและนางเอกคู่นี้
คือตัวละครเนี่ยคือสองพี่น้องเนี่ยเขามีความประทับใจใน Channing Tatum มานานมากแล้วแต่ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกัน
ครับผม อ่าฮะ
คือหนังเรื่องที่แล้วใน Cloud Atlas จริงๆเขาติดต่อ Channing ไปแต่ Channing ติดคิวหนัง
ครับ อ๋อ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็ต้องมาลงตัวที่หนังเรื่องนี้
ครับผม
ส่วนมิลาคูนิสเนี่ยตัวสองพี่น้องก็เล็งไว้นานมากละ
ครับ
มองว่าต้องการคนซึ่งมีใบหน้าแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดูติดดินเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นางเอกคนนี้เป็นคนธรรมดาล้างห้องน้ำทำความสะอาดบ้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยู่ๆก็ไม่รู้ว่า DNA ตัวเองเนี่ยจะสืบสายพันธุ์ครอบครองจักรวาล
ครับ นะครับเหมือนที่เราได้ชมภาพยนตร์ตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งหลายๆคนบอกเลยว่าโอ้โห CG นั้นสุดยอดมากๆในเรื่องของการลำดับภาพการตัดต่อนี่คุ้มอ่ะเรียกได้ว่าเข้าไปคุ้มตังค์แน่นอน
เพราะว่า
นะครับ
มันจะมีฉากนึงต้องไปดูในหนังฮะพระเอกเนี่ย มันจะมีบูธของเขาเนี่ยมันเหาะได้
อ่าฮะ อ่า
อันนี้จะเป็นมุมมองใหม่ของสองพี่น้องเขา
มันเหมือนเป็นฉากที่แบบสไลด์โดนรถยนต์อะไรสักอย่าง
เหมือนสเก็ตเลย
เฮ้ยต้องไปดู
ใช่
เองนะครับเดี๋ยวจะได้ชมเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับมาถามพระเอกกับนางเอกของเราบ้างดีกว่านะครับน้องแพทริเซียกู๊ดเห็นบอกว่าอยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาก
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า
ก็ด้วยตัวแพทเองค่ะ แพทก็ชอบ Channing Tatum แล้วก็ Mila Kunis อยู่แล้วค่ะแล้วพอได้มาดู
อ่าฮะ ครับผม
trailer ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าแบบเออเอฟเฟกต์มันเจ๋งมากเลยค่ะ แล้วมันเป็นแบบแฟนตาซีไซไฟที่น่าดูแล้ว CG น่าติดตามอะค่ะ
นะครับเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะครับเต็มก่อนใครด้วยครับเจมส์นะครับถ้าสมมุติแบบว่าตื่นเช้าขึ้นมาวันหนึ่งแล้วแบบเราได้แบบเป็นองครักษ์พิทักษ์นางสาวนางหญิงเจ้าหญิงจริงๆนี้เราจะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไง
โอ้
ในชีวิตจริงๆเลยเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมา
ชีวิตจริงถ้าเกิดเจ้าหญิงสวยขนาดนี้ก็สู้สุดใจครับผม
โอ้ ย
ตายเป็นตายครับผม
ตายไปตายเลย
ครับผม
แล้วเราจะมีวิธี protect เจ้าหญิงของเรายังไงไม่ให้แบบว่าเผชิญอันตราย
ก็ใช้พลังวิเศษครับผม
นี่
นี่ต้องไปดูในหนังครับเทคโนโลยีเขาสวยมากครับผม CG ก็สวยใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ตื่นเช้าขึ้นมาผมอาจจะมีรองเท้าที่ถอดได้ก็ได้ครับนี่
นะครับ โอ้รับรองว่ามันเลยนะครับผมเอาเลยครับตอนนี้นะครับเราพูดคุยพอสังเขปนะครับเดี๋ยวทุกท่านนะฮะจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับเอาว่าตอนนี้นะครับ
ครับ
ผมเรียนเชิญท่านผู้บริหารจับรางวัลมอบรางวัลให้กับพี่ๆสื่อมวลชนดีกว่านะครับ
แล้วนะครับ แต่ก็มีหลายคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าหนังไม่ดีหรืออย่างไรเหตุผลที่แท้จริงไม่ใช่นะครับ เป็นเพราะว่า Special Effect นั้น มีจำนวนช็อต 2,000 กว่าช็อตเขาจำเป็นต้องเลื่อนมาถึงปีนี้ แต่ก็สมบูรณ์แล้วพร้อมให้ทุกคน
ครับผม
เป็นสักขีพยานในการชมนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนั้น ดูหนังเรื่องนี้ด้วยความสนุกสนานนะครับ เพราะว่ามีลุ้นแน่นอนครับหนังเรื่องนี้ครับ
เย้ขอเสียงให้กับพี่เฮนรี่ทรานด้วยนะครับผมและขอบคุณนะครับน้องเจมส์นะครับแล้วก็น้องแพทริเซียด้วยแต่ว่าสามท่านนี้ยังอยู่กับเรานะครับตอนนี้ผมขอเรียนเชิญมา